สวัสดีครับ พีเพ นะครับผมวันนี้ พีเพ จะมารีวิวในการเปรียบเทียบกับมือถืองบ สองพันหกร้อย บาทสำหรับเจ้าตัว ZTE Nubia V หกสิบ Design กับตัว POCO C หกสิบห้า นะครับผมพี่ซื้อมาราคา สองพันหกร้อย บาท พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่สั่งซื้อทั้งสองตัวนี้มาใต้คลิปนี้เป็นเครื่องศูนย์ไทยผมบางคนค้นหาเองอาจเจอของปลอมเห็นว่าให้กดซื้อผ่านลิงก์ที่พี่แนบให้ด้านล่างนะครับวันนี้พี่จะมาเปรียบเทียบว่าหลังจากที่พี่ใช้งานมาทั้งสองตัวนี้มันเป็นไงบ้างนะครับผมอย่างแรกพี่จะผมจะให้ดูก่อนว่า body มันมีความแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดนะครับนี่ครับอันนี้ body ของเจ้าตัว V หกสิบ นะครับก็รู้สึกว่าเป็นดีไซน์ที่มีความสวยงามครับกล้องหลัง ห้าสิบ ล้านมี เอ ไอ Camera ด้วยผมตัวนี้สเปคเรื่องกล้องนะครับผมบอกเลยว่า body มีความสวยผมสำหรับความจุเนาะทั้งคู่เป็นรุ่น base model ครับตัวนี้แรมผมตัวนี้เจ้าตัว V หกสิบ แรม สี่ จิกบวกเพิ่มแรมพัดอีก สิบ จิกเป็น สิบสี่ จิกกับเจ้าตัว POCO C หกสิบห้า ตัวนี้แรม หก จิกบวกเพิ่ม หก จิกเป็น สิบสอง จิกกับรอม หนึ่งสองแปด ผมในการใช้งานก็ถือว่าเพียงพอทั้งคู่ครับผมดีไซน์กล้องของเจ้าตัว POCO C หกสิบห้า ก็ถือว่าสวยครับสไตล์มินิมอลเนาะรู้สึกว่าเป็นสไตล์ที่มันมีความสวยงามของตัวเครื่องฝาหลังครับเพื่อนๆลองดูผมว่าฝาหลังเพื่อนชอบตัวไหนครับก็ลองคอมเมนต์ดูครับว่าเฮ้ยตัวนี้สวยตัวนั้นสวยเนาะส่วนตัวรู้สึกว่ามันสวยทั้งคู่เลยตัวนี้อ่ะนี่ครับ นะครับผมในการเก็บ detail ผมทั้งคู่เก็บ detail ในการออกแบบของตัวเครื่องออกแบบมาได้อย่างสวยงามจริงครับนี่ครับ สวยจริงครับอันนี้โมดูลกล้องครับรู้สึกว่าเป็น body ที่มีความสวยงามจริงครับด้านข้างผมตัวนี้นี่ครับก็จะมีผมปุ่มครับอันนี้คือปุ่มสแกนมือผมที่ปุ่ม power ทั้งคู่เหมือนกับผมแล้วก็ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงเหมือนกับผมในการใช้งานครับลำโพงหนึ่งตัวเหมือนกันนะผมนะครับลำโพงอยู่ด้านล่างเป็นพอร์ต Type C มีรูหูฟัง สามจุดห้า support ขึ้น สี่จี สอง ซิมนะผมตัวนี้นะก็ถือว่าเพียงพอในการใช้งานครับนี่สัพพีรู้สึกว่าโอเคครับผมในการใช้งานตัวนี้ครับผมนี่ครับหน้าจอก็มีความใกล้เคียงกันครับอันนี้หน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วอันนี้ หกจุดหก นิ้วสัพพีก็หน้าจอไม่ได้แตกต่างกันมากมายครับ support เป็น เอช ดี Plus Refresh เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ทั้งคู่นะในการใช้งานครับผมสำหรับการใช้งานหน้าจอครับมาดูผมว่าหน้าจอเป็นไงบ้างเนาะดีครับหน้าจอก็คือแตกต่างกันผมว่าหน้าหน้าจอทั้งคู่อ่ะเป็นหน้าจอแบบกล้องหน้าแบบเจาะรูด้วยผมตัวนี้นะครับอันนี้จะเป็นกล้องหน้าแบบเจาะรูกับราคา สองพันหกร้อย สัพพีก็ถือว่าคุ้มครับสำหรับเจ้าตัวนี้ผมเป็นกล้องหน้าแบบตัว U เนาะครับผมนี่ครับให้ดูเลยว่าขอบจอของหน้าจอและขนาดหน้าจอของตัวเครื่องครับผมก็จะมีความใกล้เคียงกันนะครับผมเป็นหน้าจอแบบ เอช ดี Plus นะครับผมความคมชัดก็ถือว่าใกล้เคียงกันมากครับนี่ครับอันนี้ตัวหน้าจอครับสีสันนะครับผมให้ดูเลยพี่ผมเปิดสีสันของหน้าจอก็คือสูงสุดของตัวเครื่องผมให้ดูเลยว่ามันเป็นไงบ้างนะครับนี่ นี่ครับ ซึ่งบอกเลยว่าสีสันของหน้าจอในการ touch ในการกดก็ถือว่าเพียงพอผม ซึ่งในการ support ในการแบ่งหน้าจอเนาะนี่ครับ ทั้งคู่ผมสามารถแบ่งหน้าจอนี่ครับ ตัวนี้แบ่งหน้าจอได้ผมตัวนี้ได้ได้นี่ครับ แสดงว่าแบ่งหน้าจอไม่ได้ทั้งคู่แล้วผมตัวนี้นะ ซึ่งเป็น Android ที่เขาเรียกว่าแบบว่าเพื่อรักษาพลังงานผมทำให้การแบ่งหน้าจอของทั้งสองตัวไม่สามารถแบ่งได้นะครับ POCO ก็แบ่งไม่ได้นะครับผม ตัวนี้นี่ครับก็แบ่งไม่ได้เหมือนกันนะผม ซึ่งพีหาตัวแอปที่กำลังแบ่งหน้าจออยู่ มันก็แบ่งไม่ได้ ซึ่งมันก็ไม่ได้ซีเรียสในการแบ่งหน้าจออันนี้ซึ่งเป็นแบบจุดด้อยเนาะ ซึ่งพูดให้ฟังครับแต่สำหรับพีรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เป็นอะไรมากมายในชีวิตหรอกในการแบ่งหน้าจอครับ กับงบ สองพันหกร้อย สำหรับพีรู้สึกว่ามันก็ยังคุ้มนะผมตัวนี้ในการใช้งานนะครับ ซึ่งพีรู้สึกว่าฟังก์ชันมันมีความลื่นไหลดีครับผมตัวนี้นะครับ นี่ปึ๊บปึ๊บ ในส่วนการเข้ากล้องนะครับ ผมพีจะขอเข้ากล้องให้ดูว่ามันจะรวดเร็วทันใจมากน้อยเพียงใดผม สาม สี่ปึ๊บ นี่ครับ ก็ถือว่ามีการเข้ากล้องที่รวดเร็วทันใจผม แล้วก็ skin tone ของตัวกล้องครับ พี่จะขอหยิบยื่นนะผมแบบมาให้เราก่อนนี่ครับปึ๊บ แบบนี้เลย ซึ่งบอกเลยว่าตัวกล้องในการถ่าย ห้าสิบ ล้านที่พีถ่ายมา ก็ถือว่ามีคุณภาพพอสมควรครับ นี่ครับ อันนี้กล้องผมให้ดูว่ากล้องมันมันโอเคอ่ะ นี่ครับ ซึ่งเอาตรงนะเป็นมือที่สเปคกล้องอ่ะก็ถือว่าโอเคครับสำหรับสีสันของรูปภาพนะครับผมพีก็รู้สึกว่าทั้งสองตัวคุณภาพของรูปภาพก็ถือว่าดีพอสมควรครับ ถ้าตัว POCO จะออกแบบอมเหลือง แต่ถ้าตัว วี หกสิบ จะเน้นความเป็นจริงนะผมในการใช้งานเนาะซึ่งถือว่าคุณภาพสำหรับพีก็รับได้นะผมใช้งานได้ดีทั้งคู่กับมือถืองบ สองพันหกร้อย บาทสำหรับพีถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงครับผมในการใช้งานครับนี่ครับคือมันไม่ดีเลยผมในเรื่องกล้องอ่ะสำหรับพีรู้สึกว่า happy มาก และผม ยู ไอ ในการใช้งานกล้องก็ถือว่าเพียงพอผมในการใช้งานนะครับฟังก์ชันบอกเลยว่าเยอะแยะมากมายผมครบจบครับ มีโหมดกลางคืนถ่ายตนเองแล้วก็พาโนรามาก็มีเกือบครบหมดนะผมในการใช้งานเนาะทั้งคู่ก็ถือว่าสำหรับพีนะเพียงพอในการใช้งานครับ เรื่องแบตแบตให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ทั้งคู่ ก็ถือว่าแบตทั้งวันเพียงพอในการใช้งานครับ ตัวนี้ fast charge สิบแปด วัตต์ ตัวนี้ fast charge ให้มา ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ ความเร็วในการ fast charge Nubia วี หกสิบ จะมีดีกรีในการ fast charge ที่มากกว่า เพราะว่าตัวนี้ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ ตัวนี้ สิบแปด วัตต์ สำหรับพีก็ไม่แตกต่างกันมากมายผมในค่าคะแนนหรือว่าค่าเวลาที่มันแตกต่างกันเกิน ไม่ได้เกินไปครับผมตัวนี้ ซึ่งมันน้อยมากในการ fast charge ที่วัตต์มันก็ไม่แตกต่างกันมากมายในการใช้งานครับ แต่ให้มาเยอะก็ดีเสมอไปผมตัวนี้ในการใช้งานครับ ซึ่งบอกเลยว่าพีรู้สึก happy มากสำหรับตัวชิปเนาะ ชิปผมตัวนี้ให้มาเป็น Unisoc ผมตัวนี้ ซึ่งพีรู้สึกว่าเป็น ซี พี ยู ที่มีความเร็ว ก็เท่าๆกันครับ เอาตรงนะ Unisoc กับ Helio จี แปดสิบห้า ความรู้สึกส่วนตัวนะ รู้สึกว่าใช้งานมาทั้งคู่มีความลื่นไหลไม่แตกต่างกันมากครับ นี่ครับ ให้ดูสเปคก่อน เป็น Android สิบสาม อันนี้ Android สิบสี่ ครับ ซึ่งพี่ใช้งานมากับ Helio จี แปดสิบห้า แอปต่างๆในการลื่นไหลครับ มันก็ลื่นไหลดีนะในการใช้งานครับ ครับ ตัวนี้ Helio จี แปดสิบห้า สำหรับการเล่นเกมนะครับผม ถ้าพี่พูดถึงเรื่องเกมจริงครับ อาร์ โอ วี ทั้งคู่ปรับ หกสิบ เฟรม ถือว่าเพียงพอมากในการใช้งานครับ พับ จี ปรับเป็นสมดุลก็ถือว่าเพียงพอในการใช้งานครับ Genshin Impact พีใช้งานมาก็ถือว่าปรับเป็นค่าเริ่มต้นค่าต่ำสุดก็ถือว่าเพียงพอครับ Free Fire Max ที่พีใช้งานมาก็ถือว่าเล่นเกมปรับสูงสุดกลางๆ ก็ถือว่าทั้งคู่ทำการบ้านมาดีมากผมในการใช้งานครับผมสำหรับการใช้งานทั่วไปเนาะแอปต่างๆครับที่พีรู้สึกว่าในการเข้าแอปมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายครับ เช่นแอปโทรเข้าอย่างนี้ปุ๊บนะครับมันก็มีการเข้าเร็ว ก็ถึงว่ามันแตกต่างกันมาก แต่มันก็ไม่ได้มากมายอะไรในการใช้งานครับ ข้อความปุ๊บนะครับคือมันมันจะมีความเร็วแบบแตกต่างกันน้อยมากครับ ซึ่งบางทีนะเราก็รอได้ครับ บางทีเจ้าตัว Nubia V หกสิบ Design อาจจะบางแอปเข้าเร็วกว่าตัว Poco C หกสิบห้า เหมือนว่าเจ้าตัว Poco C หกสิบห้า บางแอปก็เข้าเร็วกว่าตัว วี หกสิบ ซึ่งพี่ใช้งานมาทั้งสองตัว มันมันมันสูสีกันนะ อันนี้แยกไม่ออกเลยว่าตัวไหนเข้าเร็วกว่ากันครับ ซึ่งพีทดสอบมาแล้วมันก็ไม่แตกต่างกันมากมายครับ ในส่วนการรับชมเนาะ YouTube ครับลำโพงผม support เป็น หนึ่ง ตัวทั้งคู่ครับ พีใช้งานมาลำโพงก็ถือว่าเสียงดังฟังชัดทั้งคู่ผมพี่จะขอเปิดลำโพงให้ดูก่อนว่าลำโพงเจ้าตัวนี้จะเป็นไงบ้างนะครับผมนี่ครับลำโพงหนึ่งตัวมาดูว่าเสียงจะเป็นไงบ้างนะครับ
You can still go, even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day.
พี่รู้สึกว่าเสียงถือว่าใช้งานได้โอเคมากครับ เฮ้ยคือเสียงที่มีคุณภาพมาไม่ว่าลำโพงหนึ่งตัว แต่เสียงออกมาสับพีรู้สึกว่ามันเจ๋งจริงครับผมในการใช้งานนะครับผม อีกครั้งนะ นี่ครับ
I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind.
ก็ถือว่าเป็นอีกตัวที่เสียงถือว่าลำโพงหนึ่งตัวมีคุณภาพดีครับ มาดูเจ้าตัวนี้เสียงจะเป็นไงบ้างนะครับ
Even when you feel slow, you can still go.
ลำโพงหนึ่งตัวเหมือนกันนะ ครับ
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Poco C หกห้า ครับ
Through the climb, I invite pain.
You'll never hear me, bitch, nah, I don't.
บอกเลยว่าลำโพงเจ้าตัว Nubia V หกสิบ Design ได้ดีกรีมาจากลำโพงแบบ ดี ที เอส ปรับ Equalizer ด้วยทำให้เสียงออกมาบอกเลยว่าเสียงดังฟังชัดมากกว่าตัว POCO C65 นะครับ อันนี้พูดแบบคนรีวิวจริงๆเลยให้ดูแบบไม่อวยเลยพูดตรงๆเลยว่า V หกสิบ Design เนี่ยจะมีเสียงที่ดีมากกว่านะครับ
Go, yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't
นี่
complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you
ถือว่ามีความสูสีกันผมในการใช้งานครับผมสำหรับเรื่องสีสันของหน้าจอเนาะซึ่งพีให้ดูว่าสีสันผมมันไม่แตกต่างกันมากมายครับผมซึ่งอันนี้แยกออกเลยว่าสีสันความคมความชัดอะไรเพราะว่าหน้าจอใช้เกรดเดียวกันเลย เอช ดี Plus Refresh เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับผมตัวนี้หน้าจอก็แตกต่างกันน้อยมากครับผมในการใช้งานครับซึ่งพีใช้งานมาก็แฮปปี้จริงๆครับผมสำหรับทั้งสองตัวนี้เนาะบอดี้มีความสวยงามในการออกแบบจริงครับพี่จะขอแนบลิงก์กับมือถืองบ สองพันหกร้อย บาทใต้คลิปนี้บางครั้งราคามันอาจจะขึ้นจะลงส่วนตัวซื้อมาราคานี้บอกเลยว่าครบจบคุ้มจริงนะครับผมโปรโมชั่นล่าสุดใต้คลิปนี้กดซื้อผ่านลิงก์พีเป็นของแท้ที่พีซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ไทยผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ